ครับ
โอเคนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุ่งสู่100 ล้านกันแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะโปรดิวเซอร์และผู้กำกับของเรา
ครับ
ครับ ดีใจสุดๆครับ
อ่ะหมูก่อน
ดีใจมากเลยนะครับ กับผลตอบรับทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เห็นติดตามอยู่ทุกช่องทางเสมอครับ ลุ้นกันทุกวันครับก็สู้เต็มที่ไม่มีท้อครับ ดีใจครับ
ครับ
มีตองเองนะคะกับเรื่องนี้
ก็ตอนแรกรู้สึกว่าปากต่อปากกำลังทำงานดีมากๆเลยครับ week 2เนี่ยก็เหมือนแบบเปิดมาวันพฤหัสดีมากเลย แต่พอวันศุกร์เนี่ยก็นอยกันเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามีแผ่นดินไหว เพราะมันกำลังพุ่งเลยปากต่อปากกำลังทำงานดีมากเลย แต่พอผ่านวันศุกร์ไปวันเสาร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยคนก็ยังมาดูอยู่ แล้วก็ปากต่อปากก็ทำงานมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยลุ้นกันว่า หลังจากนี้เข้า week 3เราจะมีสงกรานต์ด้วย ก็ตอนนี้มันก็ 70 กว่าล้านแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยังหวังว่ามันจะพุ่งไปทะลุผ่าน100ให้ได้ครับ ก็หวังว่าคนจะยังให้การสนับสนุนต่อไป แล้วก็ feedback ก็คือว่ากลายเป็นว่าคนที่อายุเยอะก็เริ่มมาดูหนังเรื่องนี้เยอะขึ้น มีคนพาครอบครัวไปดูอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าทางเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรทางที่คนมาดูทั้งครอบครัวจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งตอนแรกกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่แฟนคลับของเรา ความคาดหวังมันมากกว่านั้น
ใช่ใช่เพราะตอนเพราะความสนุกของหนังมันเหมือนแบบได้ทุกคนอยู่แล้วไปสู่
ใช่ครับ
mass ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าเหมือนคนจะมาดูได้กลุ่มกว้างอยู่แล้วครับ
เพราะหลายคนที่เข้าไปดูไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะร้องไห้นึกว่าจะเป็นเสียงขำเลยนะปรากฏว่ามันก็มี feedback ในเรื่องของความดราม่าที่ทำได้ถึงเหมือนกันตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
แอบอยากให้รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับว่าเหมือนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนอยากเชิญชวนให้คนมาดูรู้สึกว่าเป็นหนังสนุกหนังตลกบอกใน trailer อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดูแล้วได้รับ feedback ก็หวังว่าแบบจะมีปากต่อปากที่ชวนกันมาดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วก็
ในแง่ part ดราม่าเนี่ย
ใน part ดราม่านะพี่
ความประทับใจ
แล้วบังเอิญเหมือนกันนะพี่แบบช่วงนี้ของปีที่แล้วเราก็จะนึกถึงเรื่องหลานม่าที่เป็นบรรยากาศครอบครัวมาดูในโรงกันนะฮะก็คิดว่าช่วงนี้ของปีอีกครั้งหนึ่งเรียนมาบรรจบนะฮะหวัง
แล้วดันมีคนเดียวกันเล่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วแถมมาอีกหนึ่งอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
มาที่สองคนเลยค่ะทั้งกินเองแล้วก็พีเองเป็นยังไงคะมัน fulfill ไหมหรือตั้งใจมากกับเรื่องนี้
fulfill ไหมคะ
Fulfill ครับ fulfill ก็ผมว่า มันเป็นงานที่ในช่วงเวลาที่เราทำงานงานนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าผมทีมนักแสดงทุกคนทีมโปรดิวเซอร์ที่มันเป็นบรรยากาศกองที่มันสนุกแล้วมันตลกมากเราเลยรู้สึกว่าเหมือนว่าไอ้บรรยากาศดีๆเหล่านั้นความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยผมว่าคนดูก็น่าจะสัมผัสมันได้ผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆที่ในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีกับงานของพวกเรามากๆอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ชวนด้วย
พี่พีล่ะคะ
ดีใจครับหนังเรื่องแรกก็ดีใจดีใจมากๆครับ แล้วก็ เหมือนที่พี่ๆทุกคนบอกเลยว่า feedback ค่อนข้างดีครับก็ให้กระแสตอบรับดีมากพี่ก็ดีใจมาก
มาชมซีนดราม่านะ
ๆซีนดราม่าเหรอ
ร้องไห้ตามเป็นโรงเลยลูก
หนูอยู่กับคนแถวนี้หนูก็เสียใจทุกวันอ่ะพี่
ที่ซีนดราม่านี่เขาซ้อมมาทั้งชีวิตเลยนะพี่
เพื่อหนังเรื่องนี้
เพื่อหนังเรื่องนี้เลย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เล่นง่าย
ซ้อมมาทั้งชีวิต
มาที่อาม่า
เชิญครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ หลายๆคนก็แบบว่ายกให้เป็นไอดอลเลยสำหรับตัวในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แบบพูดภาษาไทยก็ได้นะคะ
คุณแม่
ขึ้นชั้นหนึ่งเดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะก็ตอนแรกก็ไม่คาดฝันนะ แต่ว่าตั้งใจบอกจริงว่าตั้งใจเล่นเพราะว่า มันเป็นตัวต้นเรื่องทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นอะไรที่ มันละเอียดอ่อนมากอะในความรู้สึกในความเป็นครอบครัวนะ แล้วสมัยนี้มันจะเป็นกันเยอะซึ่งไม่เข้าใจกัน แล้วพอเราอ่านบทแล้วเราก็ร้องไห้นะ เราก็สงสารหลานเราก็แบบมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเป็นอาม่าที่เป็นอาม่าที่อบอุ่นจริง ๆ แล้วก็ต้องเข้าใจหลานให้หลานรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริง ๆ แล้วเขายังมีที่พึ่งตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแสดงก็เห็นเขาเป็นหลานจริงๆนะคะส่วนตรงนี้เราก็จะเอ็นดูเขานะใน character ในหนังนะ แล้วก็เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกว่าที่บทบอกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุดทั้งที่เราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ แต่ว่าเราอ่านบทเยอะ แต่บทเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ตอนอื่นมาเลย ให้แต่ตอนที่เราเล่นเราก็ต้องคิดเองว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดเองด้วยนะคะเพราะเราเข้าใจว่าบทเนี่ยสำคัญที่สุดของหัวใจ จะให้มาเผยแพร่นะแล้วมันจะมีไคลแม็กซ์ไง ซึ่งตอนแรกเนี่ย ในเรื่องอ่ะเราไม่รู้ด้วยว่าพ่อเขาเนี่ยไปเจอ คนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย ซึ่งเป็นคนไม่ดีเราไม่รู้นะ ตอนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้เราก็ ว่าลูกชายมากว่า
คนนี้ค่ะมา
คนไม่ดี
คนนี้ใช่
อาม่าตีได้เลยค่ะ
เนี่ยกระทิงอ่ะแล้วเสร็จแล้ว เออเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าที่จริงแล้วว่าเขาไม่ดีเนี่ยมันดีมาก อะไรเหรอว่าไม่ดีไม่ได้เหรอ เขาก็มาก็เลยแบบมันทำให้เราเข้าถึงบทได้มาก กลายเป็นไม่ให้บททั้งเรื่องกับดีน่ะเราไม่รู้ไงเราก็เล่นจริงๆว่าเฮ้ยเราต้องให้เขาแต่งอะทำไมลูกเราไม่เข้าใจหลานอะมันก็เลยรู้สึกว่ามันลึกดีอะเวลาแสดงแล้วมันก็จะลึกดีเพราะเราไม่รู้จริงๆไง อันเนี้ยมัน แล้วเราก็ดีใจนะที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามีอะไรที่ให้กับคนดูได้มากขึ้นให้กับครอบครัว ให้ความเข้าใจเขาเข้าใจกันถ้าเข้าใจแล้วมันจะจับมือกันเดินไปได้ มันก็จะมีความรักความสุขความสำเร็จในครอบครัวนะคะ
บอลชอน
ครับ
จะโชว์ไหมคะ จะโชว์เอลซ่าตรงนี้
เอลซ่า
เอลซ่าอีกแล้วเหรอครับ
โชว์ตรงนี้ไหมล่ะ
เราคือตัว ขโมยซีนสุดๆในเรื่อง
ถูกต้องครับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนครับมาขโมยทุกอย่างครับในเรื่องไป
เป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงบอนชอนกับเรื่องนี้
ก็ดีใจครับทุกคนก็แบบว่าทักมาเยอะใน IG อะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่ครับว่าจำได้นะไปดูเรื่องนี้มาอะไรอย่างงี้เห็นผมอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ว่าเป็นบอนชอนหรือ
เป็นพี่โดมครับผมก็ต้องมาแปลอีกทีว่าไม่ใช่พี่โดมนะครับผมเองครับผม
แต่ว่าในเรื่องรู้ไหมเขาต้องแบบว่า ต้องขนาดนั้น
ตอนแรก
คือตอนแรกที่อ่านบทอะไรเงี้ยครับก็นึกภาพไว้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอไปหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยพี่หมูพี่โต้งเขาแบบว่าพี่ขอแบบ มากกว่านี้พี่ขอมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นภาพซีนนั้นออกมาอะไรเงี้ย
แล้วเวลาพี่เขาขอให้ทำให้แสดงทำหน้ายังไง
อะไรนะครับ
ผู้กำกับให้เราแสดง
เราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่อยากรู้หน้าผู้กำกับ
อ๋อหมายถึงว่าพี่เวลาพี่หมูบีบอะครับก็แบบว่าเอ้ยกดชอนพี่ขอแบบเยอะกว่านี้นิดนึงเยอะกว่านี้นิดนึงอะไร
ไม่อยากรู้ตอนบีบเอลซ่าพี่หมูบีบยังไงอะ
ผมบอกนิดเดียวเองครับเขาทำของเขาเอง จริง
และถ้าซีนเอลซ่านี้เป็นความสามารถของผมเองครับ
เลย
เค้กเฉย
เอาอีกแล้ว
มาคนไม่ดี
อันนี้กระทิงเอลซ่าเอลซ่าหน่อย
เฮ้ยคนละคน
คนไม่ดี
ครับ
มานี่เลยคนไม่ดีอ่ะ มาตรงนี้ใกล้ๆได้ปะ
ตรงนี้ครับเอา
เนี่ยแหละเธอคนนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวนะเราจะทำอะไรเขาได้สูงขนาดนี้
ยังไงบ้างเราออกมาแล้วคนแบบโอ้
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าของทิงจะเป็นเหมือนบอกเขาว่าเอ้ยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้จะ DM มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังครับแอบ
ฟังแล้วมันเศร้า
ไม่คือแอบตื่นเต้นไงไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไปบอกว่าจะเล่นอันนี้นะเดี๋ยวเพื่อนจะแบบเอ้ย โม้เปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็เลยยังไม่ได้ไปพูดครับผมแต่ว่าการทำงานผม happy มากผมดีใจในด้านอาชีพนักแสดงผมแล้วกันนะครับผมดีใจนะที่ได้เล่นภาพยนตร์นะครับแล้วก็ทุกคนเก่งมากๆครับทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆเวลาอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็พี่ๆพี่โต้งพี่หมูเก่งมากๆครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมากผมดีใจ
น่ารักเรารักไหมคะ
ไม่ดีค่ะไม่ดีกล้าพูด
เอาดีๆเอาดี
กล้าพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่พูดเฉยๆถามแค่คำถาม
แล้วคือซีนที่เราต้องถ่ายใกล้ชิดกับพีพีนี่บิวกิ้นเขาว่ายังไงบ้าง
ครับผมขออนุญาตแล้วครับ ในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานครับ พี่เขาทำอะไรเป็น เสรีอยู่แล้ว เสรี
เราล้วงกระเป๋าทำไมอ่ะเราล้วงกระเป๋าทำไม
เขาเสรีชนอยู่แล้ว เสรีชนอยู่แล้ว
feedback ของกระทิงก็เจอคนแบบนั่นเยอะ
ครับผมก็
อย่างนั้นอย่างนี้
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็แซวๆไปทางแซวๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับน่ารักน่ารัก
แซวว่าอะไรแซวว่าอะไร
แซวไม่แซวไม่รู้เขาขายของใครก่อน
ในฉากครับ
ขายของขายของ
ครับ
กลับมาที่ทางผู้กำกับ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงคะถ้าแบบ
อยากจะให้มันรู้เร็วๆยังไงบ้างเรื่องสถานการณ์
ครับหวังว่าปากต่อปากจะทำงานครับเพราะเท่าที่เห็นก็มีปากต่อปากเยอะมากที่เกิดขึ้นครับจากคนรอบๆตัวจากกระแสที่ติดตามอยู่ตลอด ทุกๆ feedback ครับ หวังว่าจะทำงาน แล้วก็ต่างประเทศก็ดูจะตื่นเต้นกันแล้วครับ ครับมีแบบคอมเมนต์จากหลากหลายนานาชาติเข้ามาเนอะ
ตื่นเต้นยังไงอะพี่เวลาเขา
อย่างเงี้ย ชงอะไรมาไม่รู้เรื่องโทษครับพี่โต้ง
เดี๋ยวเขาจะให้เธอทำท่า
ครับ
ว่า
อ่ะฝากพี่พี่บิวกิ้นขอถามว่าแล้วต่างประเทศนี่จะมีไปฉาย
ยังไงบ้างคะที่ประเทศ
หมายถึงว่ามีนักแสดงไปไหมเหรอครับ
อ่ะหมายถึงที่ฉายจะไปฉายตอนนี้มีกี่ประเทศอะไรยังไงบ้าง
มี นับได้ประมาณเกือบ 30 พื้นที่ทั่วโลกครับ
เริ่มทยอยฉายไปบ้างแล้วครับ มี
ใช่ครับ
ที่ประเทศลาวฉายไปแล้ว แล้วเพื่อนบ้านก็เดี๋ยวจะทยอยตามมาเยอะเลยครับ
ใช่
แล้วเทศกาลหนังกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่
ครับ
กัมพูชาเวียดนาม
อะไรเต็มไปหมดเลย
มากมายไต้หวัน
ใช่ครับ
ฮ่องกง
นิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็จะเดี๋ยวทยอยตามมาหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวให้พี่บิวกิ้นฝากเชิญชวนอีกทีหนึงเลยค่ะ
อยากตรงกลางเลย
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ตรงกลางเลย
ทะลุร้อยแล้วครับ
อยากทะลุร้อยเมื่อไหร่บอกไปเลย
เย็นนี้ก็ทะลุร้อยแล้ว คุณพูดไปก่อนก็เชิญชวนครับอยากเชิญชวนทุกคนไปดูหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับ เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนทีมงานทุกคนตรงนี้นะครับผมตั้งใจมากๆนะครับ ก็ฝากด้วยใกล้เวลาแล้วด้วย แล้วก็ใกล้เทศกาลวันหยุดแล้วด้วยนะครับผมใครยังไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปดูหนังกันนี้ได้
เขาหันมาส่ง
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ซองแดงแต่งผีนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยนะหมายถึงว่าผมว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับ ใครที่อยากจะ มีวันหยุดแล้วก็หากิจกรรมครอบครัว หรือว่าอยากจะหากิจกรรมทางเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมว่ามาดูหนังด้วยกันก็เป็นช่วงเวลาที่มันน่าจดจำนะเวลาผ่านไปแล้วเราก็ได้มามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนซองแดงแต่งผีนะครับเป็นหนังที่คิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับหมายถึงว่าหนังครอบครัวคนสูงอายุ หรือว่าเด็กๆ หรือว่าวัยกลางคน หรือกลางคนเฉียดขึ้นไปหน่อย แต่ยังไม่แก่มาก กลางคนเนี่ยแต่เลยวัยรุ่นมาอะไรเงี้ยผมว่าได้หมด
มีคำถามอะ
ครับว่าไงครับ
แล้วทำไมว่างๆเนี่ยไม่เคยจะไปดูหนัง
ว่างตอนไหนเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานอะ ก็ดูไปตอนรอบสื่อแล้วก็บินเลยใช่ครับบินเลย
เราก็ขยันถามเก่ง
เดี๋ยวถามแทนละ พี่กระทิงมีคำถาม
ครับ
อ๋อไม่มีละ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขยัน
insert กันลูก insert กันค่ะ ต้อง insert
เอา insert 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 ก่อน
เอลซ่าก่อน
insert insert
เป็นอัดธรรมดาก็ได้ไหม ได้ไหมล่ะได้ไหมได้แต่ว่า
insert
พี่ได้
โอเคเนาะ อะไรนะพี่ เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาว่า